สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถขุด HYUNDAI Robex 140W 9S มาดูกันเลยว่ามีอะไร สำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถขุดขนาด 15 ตันคล่องตัวเคลื่อนย้ายง่าย ประหยัดน้ำมัน ใช้เครื่องยนต์ B 3.9C 113 แรงม้า เพื่อตอบโจทย์ความแรงและความทนทาน อีกทั้งห้องเก๋งยังกว้าง นั่งสบาย ทัศนวิสัยดีเยี่ยม มาพร้อมจอ LCD กว้าง 7 นิ้ว สามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ ต่อไปเราจะมาแนะนำฟังก์ชันใหม่ของซีรีส์ 9X กันนะครับ นั่นก็คือตัวช่วยล็อกกระบอกโช้คอัตโนมัติ ในระหว่างทำงานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยครับ และยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีระบบไฮดรอลิกที่เราออกแบบใหม่ เพื่อการควบคุมที่แม่นยำและประหยัดน้ำมัน และใช้งานง่ายทำให้การขับมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนี้แต่ยังไม่ท้ายสุด เขายังมีใบมีดดันดินที่สามารถปรับระดับให้ได้ตามที่ต้องการอีกด้วย อยากได้รถขุดคุณภาพดีราคาโดน พร้อมบริการอย่างใกล้ชิดต้องมาที่นี่เลย พิณสยามเท่านั้น เพราะทุกเรื่องเครื่องจักรกลหนักนึกถึงเราพิณสยาม